การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยตำแหน่งเนี้ยมันคืออะไร การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยบางทีมันมาพร้อมอีโก้หรือเปล่า คนรัฐมนตรีเนี่ยเข้าถึงยากไหม
เมื่อก่อนมันมาสายบางทีมางานแล้วเสร็จต้องรีบไปเที่ยวต่อถ้าไม่นับไอ้พวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยโอ้โหสกายนี่สุดยอดเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ PEAKSKY หลังจากที่ไปรับรถกันมาแล้วเนี่ย วันนี้สกายจะพามาทำอะไรครับ
นี้เราอยู่กันที่กระทรวงพมหรือว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรากำลังจะมาสัมภาษณ์เจ้ากระทรวงของที่นี่ หรือว่ารัฐมนตรีวราวุธนั่นเองมาดูกันว่าเขาทำงานยังไงเป็นยังไง แล้วก็ไปนั่งคุยกันเหมือนแบบจะได้ไปเห็นเห็นห้องทำงานเขาด้วย
อืม
ดูว่าแบบเฮ้ยเขาจะเท่แค่ไหน ไปดูกันดีกว่า
ไปครับ
Every step we take is tic tac toe.
แขกรับเชิญคนพิเศษของเรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเป็นใครทำอะไรมาดูกันดีกว่า คัดอีกทีเสร็จแล้ว อันนี้อันนี้คือช็อตขึ้นแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กับท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปะอาชาหรือว่าพี่ท็อปนั่นเองนะครับพีคมีอะไรอยากถามพี่ท็อปในวันนี้บ้าง
สกายเริ่มก่อนเลยครับแล้ว
อ่าโอเคได้ครับ
แต่เพิ่งเคยเจอรายการที่พิธีกรเกี่ยงกันถาม
เก่ง พี่ท็อปครับผมอยากถามว่าการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยตำแหน่งเนี้ยมันคืออะไร
ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันคือการอยู่บนยอดของพีระมิดในสภาพความเป็นจริงเวลาทำงานเนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันคือพีระมิดกลับหัวยิ่งเป็นรัฐมนตรียิ่งอยู่ในสายบังคับบัญชาจุดที่สูงเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งต้องฟังจากหลายๆฝ่ายมากขึ้นไม่ใช่จะไปสั่งเขาได้การที่จะเป็นผู้นำที่ดีเขาบอกว่าจะต้องเป็นผู้ตามที่ดีเสียก่อนดังนั้นการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆไม่ได้เอาไว้สั่งคนหรอกเอาไว้รับฟังคนแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเข้ามามาประมวลแล้วก็สังเคราะห์ออกมาเป็นนโยบายแล้วก็ขอให้ข้าราชการทำแบบนี้ขอให้ข้าราชการทำแบบนี้
แล้วถ้าพูดถึงว่าพี่ท็อปเนี่ยอยู่ในการเมืองมาแล้วกี่ปี
ถ้านับว่าเป็นสส officially เลยนะครับพี่ท็อปลงสมัครสสครั้งแรกเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นคือเข้าการเมืองเต็มตัวแบบเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ถ้าถามว่าคลุกคลีกับการเมืองหรือพี่ท็อปเริ่มก้าวแรกสัมผัสกับการเมืองตั้งแต่สามขวบเลยตั้งแต่พ่อพี่ท็อปหาเสียงพี่ท็อปกับพ่อก็จูงมือไปแจกใบปลิวเอ่ยอะไรเอ่ยขึ้นเวทีเจ็ดขวบกว่าๆยังไม่สิบขวบพี่ท็อปขึ้นเวทีแล้ว พอสิบกว่าขวบนี่พี่ท็อปคว้าไมโครโฟนพูดได้แล้วการเปลี่ยนแปลงของการเมืองในแต่ละยุคในแต่ละยุคเนี่ยก็จะโชคดีที่ได้มีโอกาสเห็นแล้วก็ได้สัมผัสกับผู้หลักผู้ใหญ่ในการเมืองในแต่ละยุคในแต่ละสมัยที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยบางทีมันมาพร้อมอีโก้หรือเปล่า คนรัฐมนตรีเนี่ยเข้าถึงยากไหมพี่ท็อปมองไงกับกับการที่แบบเฮ้ยเราต้อง
คือ
มีต้องยึดถืออะไรไว้ว่า
คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะมีภาพจำของคนเป็นนักการเมืองของคน เป็นรัฐมนตรีก็จะมีแนวความคิดอะไรต่างๆไปซึ่งต้องบอกว่าจริงๆจะจะโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่าบางครั้งที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นที่เขาเห็นจริงๆพี่ท็อปไม่สามารถพูดแทนรัฐมนตรีคนอื่นได้พี่ท็อปเป็นลูกของนายบรรหารเนี่ยเป็นทั้งรัฐมนตรีมาไม่รู้กี่กระทรวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเกษตรคมนาคมอุตสาหกรรมคลังนะครับเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็จบท้ายด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทยมันทำให้พี่ท็อปได้มีโอกาสเห็นการเดินทางของนักการเมืองคนคนหนึ่งที่จะเป็นนักการเมืองตั้งแต่จุดที่ต่ำสุดโดนโจมตีต่างๆนานาจนถึงจุดที่สูงสุดของการเป็นนักการเมืองก็คือการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นสำหรับส่วนตัวพี่ท็อปเองแล้วเนี่ยจะเป็นตำแหน่งอะไรจะเป็นรัฐมนตรีหรือจะเป็นอะไรพี่ท็อปเฉยๆคำว่าอีโก้มีไหมมันไม่มีหรอกเพราะพี่ท็อปเห็นมาหมดแล้วสิ่งที่บางครั้งคนอาจจะเกรงว่าโอ้โหจะเข้าถึงรัฐมนตรีอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าได้มีโอกาสเจอกันก็คงจะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่าเออเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่ที่ทุกคนคิดกันทุกคน
พูดถึงการทำงานมาเยอะแล้วนะผมอยากถามเรื่องการไลฟ์สไตล์เวลาว่างพี่ท็อปทำอะไรบ้างครับ
ถ้าเวลาว่างพี่ท็อปจะหาเวลาสำคัญที่สุดก่อนอยู่กับครอบครัวก่อนยิ่งเราโตขึ้นน้องๆอาจจะยัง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 ไม่รู้สึกแต่ว่าวันไหนที่พอเราได้มีครอบครัวและเป็นพ่อเป็นแม่คนปุ๊บเนี่ยเวลาที่ได้ใช้อยู่ร่วมกันมันมีค่าที่สุดละแล้วก็ถ้ามีว่างขึ้นไปอีกอยากจะไปดำน้ำออกกำลังกายใหม่คือตอนนี้ออกกำลังกายตลอดเลยแต่อยู่ในหัว
ออกกำลังกาย อ๋อ
นะมันก็เลยไม่ได้ออกพี่ท็อปชอบปั่นจักรยาน
ออกแนว
ผมเห็นมีจักรยานแล้วมีมวยด้วยนะ
อ่าตอนนี้แขวนเสื้อดีมากเลยจักรยานคันนี้ไปแขวนต่างๆส่วนกระสอบทรายก็ตั้งเอาไว้เอาไว้ขู่ว่าทำไม่ดีเดี๋ยวชกเลย
อืมเคยเคยคิดว่ามันเป็นหน้าใครแล้วแบบเราหมั่นไส้เราชกเลยว่า
ยังไม่เคยนะเดี๋ยวลองเอาหน้าเอาสกายแปะก่อนคนแรกก็ได้สกาย
ยังไม่เคย ยังดีกว่าครับไม่เป็นไร
พี่ท็อปเอ่อปกติมีของสะสมเดี๋ยวนี้เขาแบบฮิตเรื่องอะไรแบบบิด Pop Mart อะไรกันนะครับ
อืมจะบอกไปมันก็แก่แล้วนะพี่ท็อปรู้สึกว่าคือได้เห็นไอ้ของสะสมเนี่ยมันผ่านมาหลายระลอกมากตุ๊กตาบลายแต่ก็สะสมสะสมไปโอ้โหบางทีตัวเป็นหมื่นหลายหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นตัวเป็นแสนก็มีเสร็จแล้วก็กองอยู่นั้นน่ะแล้วคนก็หายหิตไปตอนนี้ก็มาละแบริกมีลาบูบูมีไอ้ตัวอะไรต่อตัวอะไรออกมาเต็มไปหมดซื้อไปเสร็จแล้วคิดว่าเดี๋ยวอีกสองปีจากนี้ไปมันก็หมดแล้วตอนนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยเริ่มสนใจอาร์ตศิลปะไม่รู้เพราะเริ่มแก่หรือเปล่านะแต่ว่ามันเริ่มเห็น appreciate ความสวยงามแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มันมากับสิ่งของชิ้นนั้นๆอะไรอย่างนี้
โอเคครับพี่ท็อปลองจากที่สกายทำงานกับพี่ท็อปมาเนี่ยครับลองรีวิวหน่อยครับ
ต้องบอกว่าสกายเป็นเป็นน้องที่มีหัวคิดริเริ่มค่อนข้างดีเลยล่ะมีไอเดียอะไรใหม่ๆออกมามีไอเดียเพราะว่าแผลงๆออกมาได้เยอะดี
แรง
นะครับถ้าไม่นับว่าบางทีเมื่อก่อนมันมาสายบางทีมางานแล้วเสร็จต้องรีบไปเที่ยวต่อถ้าไม่นับไอ้พวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยโอ้โหสกายนี่สุดยอดเลย <laughs> แต่ว่าต้องยอมรับว่าดูได้จาก reaction ของลูกสาวพี่ท็อปอายุก็พอๆกับสกายทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เขาจะโอ้ daddy โอ้ you in trend ฉะนั้นก็ว่าสอบผ่านก็ถ้าไม่นับเรื่องต่างๆที่ที่ edit เอาแล้ว <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ชั้น เก้า ตึกของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับพอออกจากลิฟต์มาปุ๊บมาทางนี้เลี้ยวขวาก็จะเจอพื้นที่สองส่วนทางซ้ายมือของพี่ท็อปจะเป็นสำนักงานเลขารัฐมนตรีกับสำนักงานรัฐมนตรีคือมีเลขารัฐมนตรีแล้วก็มีรัฐมนตรีซึ่งเลขาก็จะจะมีสำนักของเลขารัฐมนตรีก็จะมีสำนักของรัฐมนตรีเวลาเลขาดูแลเสร็จปุ๊บก็จะส่งมาถึงสำนักรัฐมนตรีแล้วก็ส่งมาให้พี่ท็อปที่หน้าห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าห้องของของพี่ท็อปก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ยส่งมาให้ถึงหน้าห้องพี่ท็อปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเรียบเรียงเรื่องใส่แฟ้มต่างๆเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยส่งให้พี่ท็อปนะครับซึ่งหน้าห้องตรงนี้ก็จะมีทีมงานจะมี ที่ปรึกษาบางทีสกายก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันถ้าเขามานะ
ใช่เขา
แล้วก็พอตรงเข้ามาอีกหน่อยนึงนะครับก็จะมีห้องห้องรับแขกนะครับ
โอ้สไตล์นี่แบบ
เวลามีแขกมาเนี่ยนะครับพี่ท็อปก็จะนั่งเก้าอี้โตทางขวามือแขกก็จะนั่งโต๊ะทางซ้ายมือข้างกับห้องรับแขกนั้นเราก็จะมีห้องประชุมเล็กอันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมที่สามารถ video conference ได้นะครับมีระบบจะ Presentation เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับอันนี้ถ้าเกิดมีแขกเยอะขึ้นมาอีกหน่อยเป็นทางการอีกหน่อยก็จะเข้ามาพบกันในห้องนี้แล้วถ้าหากว่ากลุ่มเล็กลงมาอีกหน่อยก็อาจจะพูดคุยกันในห้องของพี่ท็อปเลยเข้ามานะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับฉากก่อนเพราะถ้าหากไม่มีฉากมันก็จะเจอพี่ท็อปนั่งเข้ามาสู่ห้องทำงานพี่ท็อปนี่แหละโต๊ะประชุมแล้วก็โต๊ะทำงานตรงนี้ก็จะเป็นความภูมิใจ บางอย่างนะครับอย่างเช่น อันนี้เป็นคำแถลงนโยบายพูดถึงของรัฐบาลเป็นคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือพ่อพี่ท็อปเองนายบรรหารศิลปะอาชาซึ่งตอนที่ท่านท่านอธิบดีกรมป่าไม้เอามาให้เนี่ยมันเป็นการเตือนใจว่าสิ่งที่พี่ท็อปทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยตั้งแต่ตอนกระทรวงทรัพย์เนี่ยเป็นการต่อยอดสิ่งที่พ่อพี่ท็อปท
คือหมายถึงว่าพ่อเป็นคน
ำเริ่มไว้
เริ่มไว้แล้วพี่ท็อปได้มาเป็นรัฐมนตรีที่มาต่อยอด
แล้วพี่ท็อปก็มาต่อยอด ที่มาต่อยอดรัฐมนตรีคนแรกของกระทรวงนี้ก็คือชื่อท่านอนุรักษ์จุรีมาศเป็นหนึ่งในขุนพลเอกของพ่อพี่ท็อปเลยพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งเป็นพรรคชาติไทยในขณะนั้นเนี่ยเป็นพรรคแรกที่ได้ดูแลกระทรวงนี้แล้ววันนี้พี่ท็อปก็มาทำงานต่อก็มาต่อจากที่พ่อพี่ท็อปทำเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
โอเคบ๊ายบายน้องบ๊ายบายเจอกัน
จบแล้วนะครับสำหรับเทปแรกนะครับ ที่ได้มาสัมภาษณ์รัฐมนตรีของพวกเรานั่นเองพี่รู้สึกไงบ้าง
ก็ได้เปิดมุมมองใหม่ๆเนาะว่าพี่ท็อปเขาทำอะไร
ไม่ไม่เก่งเก่งบอกไปเลยว่าเก่ง
ไลฟ์ กูก็เก่งเนี่ยไอ้สายกูว่าไอ้เหี้ย
นั่งเงียบเลยเดี๋ยวเราขึ้นช็อตตอนไม่ชอบกำลังพูดใช่ไหมเราพลิกนั่ง
ตัวแข็งเลย
อย่างนี้
ตัวตึงหน่อยครับผมไม่ค่อยไม่
loading อยู่อย่างนั้น
กำลังเบลออยู่ช่วงเช้าแต่ก็ได้ดูไลฟ์สไตล์ใหม่ๆอะ
แล้ว อันนี้คือเทปแรกนะครับ ต่อมาจะมาดูว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครไปเจอใครคุยกับใครอีกก็รอชมตามต่อก่อนตอนต่อไป อ๋อขนาด อี พี แรกเรายังมาเจอรัฐมนตรียังเป็นอย่างนี้เลย อี พี ต่อไปรอดูว่าจะเจอใครจะเดือดแค่ไหนดูกัน บ๊ายบาย
อี พี หน้ามาแน่โจไบเดน